ແນ່ ອັນນີ້ແຫຼະຕົວບັນຫາເສດຖະກິດລາວເຮົານີ້ນະ. ເປັນແນວໃດ ເຮົາສາມາດຍຸບໄດ້ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ຍົກເລີກການນຳໃຊ້ເງິນຕາຕ່າງປະເທດຢູ່ປະເທດລາວເຮົານີ້ ຍົກເລີກໄດ້ບໍ່ທ່ານ? ຫົວໜ່ວຍທຸລະກິດມັນກໍຊິມີຜູ້ເຈັບແດ່ ຜູ້ນັ້ນແດ່ ແຕ່ວ່າເຮົາຍຸບເລີກ ແຈ້ງການອອກມາ ດຳລັດນັ້ນດຳລັດນີ້ ແຈ້ງການໂຕນັ້ນໂຕນີ້ ຄືປີໃດ 75 ບໍ່ ປີໃດ 1900 ປາຍ ທີ່ວ່າເຮົາຍຸບເລີກໃຊ້ເງິນສະກຸນແຕ່ກີ້ຫັ້ນນະ. ດຽວນີ້ເຮັດຄືແນວນັ້ນໄດ້ບໍ່? ລອງເບິ່ງຜູ້ມີເงิນບາດ ຄັນບໍ່ເທຊະເທຊາຍນີ້ນະ. ຄັນວ່າກົດໝາຍເຮົາສາມາດເຮັດໄດ້ນີ້ ຖືວ່າໂອເຄໄດ໋ນີ້ນະ.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวฝน ชาแนลจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวฝนกะสิพาพี่น้องนะคะ มาเดินชมตลาดนะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งความอุดมสมบูรณ์ของคนไทยของประเทศไทยนะคะ ว่าอุดมสมบูรณ์ขนาดใดนะคะ ตลาดนี้ก็เป็นตลาดนัดปกตินะคะ อันนี้อยู่ในกรุงเทพเนาะ อยู่เขตฝั่งธนบุรีพี่น้องจ๋านะคะ อยากให้มาดูว่าตลาดบ้านเขาเนี่ยคนเยอะขนาดไหนนะคะ ของกินพี่น้อง ของกินการจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ราคาไม่แพงเด้อพี่น้อง ราคาไม่แพง คนไทยถึงจะมีพื้นฐานนะคะ พื้นฐานในการครองชีพที่แบบค่อนข้างดีนะคะ เงินเดือนเนี่ย เงินเดือนก็หมื่นปลายๆ เนาะ แต่ว่าสินค้าต่างๆ นะคะ หลักสิบบาทพี่น้อง มีเงินหลักสิบเนี่ย ก็สามารถซื้อของกินได้อิ่มพี่น้อง มีผลไม้ ผลไม้ยอดฮิตตอนนี้ก็คือทุเรียนนะคะ ทุเรียนตอนนี้ทุกร้านนะคะ เต็มหมดเลยนะคะ คนแบบกำลังชอบกินพี่น้อง อันนี้แกงเห็ดพี่น้อง แกงเห็ด ของบ้านของป่ามีหมดนะคะ ของทะเลมีหมดเลยนะคะ ถ้ากรุงเทพเนี่ยรู้สึกว่าจะอยากกินอีหยังก็ได้กินพี่น้อง แล้วก็ราคาไม่แพง ราคาจับต้องได้พี่น้องจ๋า จากต้นคลิปเนาะ เรามาพูดถึงจากต้นคลิปที่สาวฝนเอามาให้ดู ที่ว่านักธุรกิจนะคะ นักธุรกิจหนุ่มลาวผู้หนึ่งเนาะ เอาเงินบาทนะคะ เงินสกุลบาทนะ เงินบาทของไทยนะ มาโชว์บอกว่านี่คือปัญหาเศรษฐกิจของประเทศลาวนะคะ แล้วก็อยากให้ประเทศลาวเนี่ยยกเลิกการใช้เงินตราต่างประเทศนะคะ ยกเลิกการใช้เงินตราต่างประเทศ บอกให้รัฐบาลยกเลิก แต่ว่าตัวเองนะกำเงินนะคะ กำเงินบาทแน่นเลยนะคะ อยู่ในปึก อยู่ในนั้นน่ะ ตั้งเท่าไหร่นะคะ คุณเป็นนักธุรกิจ สาวฝนอยากจะบอก คือทุกอย่างอะมันสวนกระแสนี่ สิ่งที่คุณออกมาพูด คุณบอกว่าให้รัฐบาลออกกฎหมายยกเลิกเนาะ ออกกฎหมายยกเลิก แต่ว่าสิ่งที่สาวฝนเห็นตอนนี้นะคะ คนลาวนะคะ คนลาวนับหมื่นนับแสน หลักแสนเลยก็ว่าได้ตอนนี้นะคะ ตามที่ ด่าน ตม. ต่างๆ นะคะ ด่านมิตรภาพไทยลาว บ่ว่าสิเป็นหนองคายหรือว่าอยู่หม่องใดก็แล้วแต่นะคะ ตอนนี้คนลาวเยอะมาก คนลาวล้วนๆ พี่น้อง เพราะเขากำลังนะคะ เขากำลังจะเดินทางมาประเทศไทยนะคะ เขาเดินทางมาทำไม มาหาเงิน มาหางานพี่น้องนะคะ มาใช้แรงงานที่ประเทศไทย แล้วจะยกเลิกเงินบาทได้อย่างไรนะคะ ตอนเนี้ยคนลาวนะคะ ไม่มีใครเขายกเลิกเงินบาทดอกนะ เพราะว่าเท่าที่สาวฝนนะคะ เติบโตมา ใหญ่มาเนี่ย ก็เห็นแต่เงินบาทพี่น้องนะคะ เห็นเงินบาท เฮาแบบปฏิเสธบ่ได้เนาะ ตอนเนี้ยประเทศลาวนะคะ ประเทศลาวยิ่งมีแบบมีสื่ออินเทอร์เน็ต หรือมีสื่ออิหยังต่างๆ นะคะ เข้าถึงนะคะ เด็กลาวเดี๋ยวเนี้ย แม้กระทั่งพูดลาวบางคนก็พูดไม่ได้นะ เด็กที่อยู่ในลาวเนี่ย ตอนเนี้ยบางคนก็พูดลาวไม่ได้นะ ส่วนเงินบาทล่ะ หรือเงินกีบน่ะ บางคนก็อาจจะรู้ แต่เด็กบางคนก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง บางคนอาจจะไม่รู้จักเงินกีบด้วยซ้ำไปนะคะ เพราะฉะนั้นจะให้ยกเลิกเงินบาทมันเป็นไปบ่ได้เนาะนะคะ ตอนนี้คนลาวนะคะ คนลาวหลักแสนนะคะ กำลังตั้งหน้าตั้งตามาประเทศไทยเนาะ มาเฮ็ดพาสปอร์ต ตอนนี้กำลังวุ่นวายนะคะ หาทางเข้าประเทศไทย มาเก็บเกี่ยวเงินบาทนะคะ นะคะ ซึ่งมันสวนกระแสกับอันนักธุรกิจท่านนี้นะคะ ที่บอกว่าเงินน่ะ เงินไทย เขาเอาเงินไทยมาโชว์นะ แต่เขาไม่ได้พูดว่าเป็นเงินไทย เขาบอกว่าเงินตราต่างประเทศ แต่ว่าเอาเงินไทยมาโชว์ว่ามันเป็นปัญหา เป็นปัญหาเศรษฐกิจที่เฮ็ดเศรษฐกิจบ้านเขาตอนเนี้ยพังนะคะ สาวฝนคิดว่ามันบ่แม่นนะคะ มันไม่ใช่เรื่องแบบนี้ อย่าเอามาพูดนะคะ เงินบาทก็คือเงินบาท เงินลาว เงินกีบก็คือเงินกีบ ต่อให้คุณยกเลิกนะคะ ทั้งประเทศลาวเนี่ยยกเลิกการใช้เงินบาท มันก็ไม่ได้มามีผลกระทบอะไรกับคนไทยเลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศเศรษฐกิจ มีการส่งออกเยอะมาก อันดับต้นๆ เลยนะคะ ประเทศไทยเนี่ยมีสินค้าส่งออกเยอะมากนะคะ แล้วมีโรงงานการผลิตนะคะ กำลังการผลิตเยอะมาก แล้วก็มีตลาดส่งออกเยอะมาก แล้วก็ใหญ่มากนะคะ ซึ่งบ้านเรามันไม่มี บ้านเฮามันไม่มี มันมีแต่นำเข้านะคะ ซึ่งมันจะไปเทียบกับประเทศไทยไม่ได้เลยจริงๆ นะ มันเทียบบ่ได้เลย จะให้ยกเลิกการใช้เงินบาทน่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ 0% ยังไงก็เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะถ้า มีคนไหนบอกว่าใช้เงินบาทขายชาติ พูดไทยขายชาติ ก็ต้องยอมนะคะ ถ้าจะบอกว่าใช้เงินบาทขายชาติ พูดไทยขายชาติ จังก็ต้องยอม ยอมเป็นคนขายชาติดีกว่านะคะ ดีกว่าไปกัดก้อนเกลือกิน เงินเดือน 3,000 4,000 จะใช้ชีวิตอยู่จั่งใดพี่น้อง ถามหน่อย เงินเดือน 3,000 4,000 น่ะ ใช้ชีวิตอยู่ได้จั่งใด ค่าครองชีพสูงมากเลยนะ ประเทศลาวเนี่ย ของแต่ละอย่างเนี่ยค่อนข้างแพง แพงกว่าบางอย่างที่นำเข้าไปจากประเทศไทยเนี่ย แพงกว่าอีกนะ แพงกว่าของนำเข้าอีกนะ บางอย่างเนี่ยนะคะ มันไม่ใช่ว่าถูกๆ นะ ค่าครองชีพแพงมากนะคะ ที่ลาวเนี่ย แต่ว่าเงินเดือนน่ะ มันถูก 3,000 4,000 พี่น้องนะคะ ตอนเนี้ยอ่อนค่าขนาดไหนพี่น้อง 1,000 บาทนะคะ 1,000 บาทเนี่ย แลกเท่ากับ 700,000 ถึง 800,000 กีบ มันอ่อนมากนะคะ ซึ่งมันอ่อนจนน่าตกใจเนาะ ก็ไม่แปลกใจหรอกว่าเป็นหยังพี่น้องคนลาวนะ ถึงพากันแบบว่าดิ้นรนนะคะ ที่จะมาหางานทำที่ประเทศไทยนะคะ คนเรามันก็ต้องเอาตัวรอดกันนะเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แล้วหันมาเบิ่งประเทศไทยสิ เขามีแต่ความอุดมสมบูรณ์นะคะ อยู่ที่ไหนก็อุดมสมบูรณ์นะคะ เบิ่งเอาพี่น้อง เบิ่ง เห็นไหม มันจะมีบางช่วงนะคะ ที่แบบเห็นคนไปยืนขอทานอะ สาวฝนดูชัดๆ แล้ว เป็นคนกัมพูเชีย เป็นคนชาวกัมพูชานะ เขมรนะพี่น้องนะคะ เป็นมายืนอยู่ตรงนั้นอะ ก็บอกบ่ถืกคือกันเนาะ เขมรเขาก็บอกว่าเขารวย แต่ทำไมเขาถึงมีประชากรที่มาสร้างความเดือดร้อนให้กับประเทศอื่น เยอะ เยอะจริงๆ เท่าที่สาวฝนเดินมาก็มีอยู่สองสามคนนะคะ แล้วก็มองหน้าเนี่ยรู้เลยว่าบ่แม่นคนไทยนะคะ ไม่ใช่คนไทยแน่นอนนะคะ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งที่สาวฝนอยากจะพูดถึงมากๆ เลยนะคะ ที่สาวฝนไปเห็นในช่องพี่คนหนึ่งมานะคะ เรื่องที่ของนักกีฬาฟุตบอลลาวนะคะ น้องน่ะ นักกีฬาฟุตบอลลาวนะคะ ตอนเนี้ยที่ทีมชาติลาวเนาะ เรียกตัวไปรับใช้นะคะ ไปเป็นนักกีฬาทีมชาติอยู่ประเทศลาวนะคะ แล้วมีสำนักข่าวเนาะมาสัมภาษณ์น้องเนาะ น้องก็เป็นคนหน้าตาน่ารักนะคะ อายุ 15 ปีนะคะ มาสัมภาษณ์น้อง แล้วน้องก็ให้สัมภาษณ์ ซึ่งเป็นภาษาไทยอะเนาะ ก็อาจจะพูดไทยได้ 100% นะคะ แล้วทีนี้ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าเป็นหยังถึงเว้า ทำไมถึง พูดไทย ทำไมถึงไม่พูดภาษาลาว ทำไมถึงไม่พูดภาษาพ่อแม่ตัวเองนะคะ จริงๆ คนที่มาคอมเมนต์ก็น่าจะศึกษาให้ดีเนาะ ว่าน้องเขาเป็นใครมาจากไหน น้องเขาเป็นคนลาวก็จริง พ่อแม่เป็นคนลาวก็จริง แต่ว่าน้องเขาเกิดที่ประเทศไทยนะคะ เกิดที่ไทย โตที่ไทย เรียนหนังสือที่ไทยจนอายุ 15 ปี จะให้เว้าภาษาลาวอะ มันก็เป็นไปได้ยากเนาะ น้องเขาก็พูดได้ แต่ว่าบ่แม่นว่าสิให้เว้าแบบเต็ม 100% น่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้นะคะ คนลาวบางคนเนี่ย สมกับที่เขาบอกจริงๆ นะ การศึกษามันสำคัญจริงๆ สำหรับคนลาวบางคนนะคะ แต่ว่าบางคนการศึกษาก็ช่วยอะไรไม่ได้นะคะ อย่างเช่นนักธุรกิจนะคะ นักธุรกิจบางคนนะคะ นักธุรกิจลาวบางคนนะคะ ถามว่ามีการศึกษาไหม มีการศึกษานะ เป็นนักธุรกิจเนี่ยต้องมีการศึกษาเนี่ย แต่ว่าความคิดนะพี่น้อง ความคิดอะ มันลาวแดงเกินไปนะคะ มันไม่เปิดกว้าง ทัศนคติมันไม่เปิดกว้างนะ มันก็เลยเฮ็ดให้แบบคิดอีหยังแคบๆ จริงๆ ไม่น่าจะเป็นนักธุรกิจหรอกเนาะ ทำอะไรที่แบบแคบๆ แบบนั้น แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องจ๋า สาวฝนเคยเข้าไปเบิ่งของช่องพี่แม็กอะ พี่บ่าวแม็กอะเนาะ ที่เป็นคนไทยนะคะ ที่ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิถีไทยลาวอะเนาะ เขาไปเดินตลาดเนาะพี่น้อง เขาไปเดินตลาด แล้วทีนี้เขาเอาเงินนะคะ เงินลาวเนี่ยเป็นปึกๆ เลยกำหนึ่งนะ ให้แม่ค้า เป็นแม่ค้าเขมรอะเนาะ ถามว่าเอาบ่ แม่ค้าเขมร แม่ค้าเขมรเขาก็รู้ว่าเป็นเงินลาว เขาก็บอกว่าบ่เอา เขาบอกไม่เอา <laughs> บ่เอา จักสิเอามาเฮ็ดหยังอะเนาะ แต่ลองคิดดูนะ ถ้าเป็นเงินไทย อย่าว่าแต่เป็นปึกเป็นกำเลยพี่น้อง 20 บาทนี่ก็แล่นหัวตำกันเนาะ ถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยใครๆ ก็อยากได้นะคะ เพราะว่าตอนเนี้ยประเทศเขมรเขาก็ใช้เงินบาทกันเด้นะคะ เขาไม่ได้ยกเลิกเงินบาทนะ เขาใช้เงินบาทกันนะ เขมรพม่าเนี่ยใช้เงินบาทเกือบ 90% เลยนะ ลาวเนี่ย ต่อให้คุณบอกยกเลิกยังไง มันก็ยกเลิกไม่ได้หรอก เพราะว่าลาวเกิดมาก็เห็นเงินบาทและใช้เงินบาทอยู่แล้วนะคะ ยังไงก็ยกเลิกไม่ได้นะคะ มันก็มีแต่ความคิดเท่านั้นแหละ แต่การกระทำอีหลีมันเฮ็ดบ่ได้ดอกนะคะ ใครจะไปยกเลิกได้ไง โดยเฉพาะคนลาวที่อยู่ในประเทศไทยที่มาใช้แรงงานที่ประเทศไทยเป็นล้านๆ คนเนี่ยนะคะ เวลาส่งเงินกลับบ้านอะ เขาก็ส่งเป็นเงินบาทนะคะ เขาเป็นเงินบาทนะ เขาไม่ได้ส่งเป็นเงินกีบเนาะพี่น้อง มันจะยกเลิกได้ยังไงนะคะ มันต้องไปแก้ตรงส่วนอื่น ไม่ใช่มาโทษคนอื่น ไม่ใช่มาโทษประเทศอื่นนะคะ ไม่ใช่มาโทษค่าเงินของประเทศอื่น